และ อ่า
ฝาโลง
อ่าฝาโลง
ฝาบ้านแล้วกันฝาบ้าน
ฝาบ้านศูนย์แปด
ไม่ไม่ต้องไปหาแล้วในวัดนี่ไปหาที่อื่น
อายุอายุ
อายุ สี่สิบห้าเอ้ยห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่นะ
ห้าสิบสี่ทะเบียนรถนะครับ ลงท้ายด้วยหนึ่งเก้า
อ่าตอนนี้ตอนนี้รถจะออกมาฮะต้องขออภัยนิดหนึ่งนะฮะเผื่อบางท่านผมว่าผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านต้องไปอีกหลายหลายงานนะฮะ
ครับผม
ก็ต้องขออำนวยความสะดวกให้กับท่านที่จะต้องเดินทางต่ออีกนิดหนึ่งนะฮะ
คันนั้นใช่ไหมฮะ
จะออกไหมจะออกไหมยังใช่ไหม อ่าจะได้ออกจะได้พี่น้องขยับให้นิดหนึ่งนะครับ
ขออนุญาตนะ นิสสันมาร์ชนะที่จะออกนะจะออกใช่ไหม
ท่านไหนครับนี่ฮะ
ท่านเจ้าของรถนิสสันมาร์ชนะฮะ
ตรงตรงตรงหน้าลำโพงด้านด้านขวามือนี่นะที่ผมมองไปขวามือผมนะ
สี่หนึ่งสอง นิสสันมาร์ชสี่หนึ่งสองที่อยู่หน้าตู้ลำโพงวงดนตรี
ขยับนิดนึงนะฮะขยับเลยนะครับ
ขยับด้วยนะ
ขอขออภัยขออภัยนะเพราะว่า พี่น้องจะได้นั่งดูแล้วก็ผมกลัวว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับรถเพราะว่าพี่น้องเยอะนะฮะ
ที่จริงคุณคุณโรเบิร์ตเขาจะไม่เสียชีวิตหรอก
สวัสดีพี่เต๋อครับพี่เต๋อ
สวัสดีครับ
ผมมองเห็นภาพอยู่บนเวทีนะพี่น้องครับ
ครับผม
ชื่นใจเหลือเกินที่พี่น้องยังรักและก็ยังให้ความรักกับ
ตลก
ศิลปินตลกทุกทุกคนนะครับ
ครับผม
สายควันวันนี้
ตลก
เป็นเวทีเป็นยังไงครับ
โอ้โหแน่นๆจริงๆนะฮะ
เรามีโดรน ถ่ายไปรอบๆ
ครับผม
รถที่ติดมากๆนะขออภัยด้วยแล้วก็ใครที่มีเพื่อนเป็นศิลปินนักแสดงที่จะมาที่นี่ให้นำรถไปจอดที่โรงเรียน
ครับผม
แล้วก็จะมีทีมงานของมูลนิธิปอเต็กตึง
และน้องๆของมูลนิธิเอามอเตอร์ไซค์มาส่งท่านที่นี่
จะเอามอเตอร์ไซค์มาส่งที่นี่
แล้วก็ขอบคุณไปยังท่านผอ.และก็คณะครูด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมูลนิธิร่มไทรด้วยนะครับ
ครับมูลนิธิร่มไทรด้วยทุกมูลนิธิเลยนะครับผม
ครับ แล้วก็ พี่โก้ท่าทราย
ครับพี่โก้
ประธานบัวเพชร
ครับผม
นะครับท่านผู้มีเกียรติที่รักเราจะพูดกันน้อยๆ
เอาเป็นว่าตอนนี้
ชมการแสดงกันเยอะๆ
ครับผม
ศิลปินตอนนี้มาแล้วครับคุณ แจ็ค เจ้าของสวนลำไยก็มาแล้ว
มาแล้วนะมาแล้ว
ลำวงชาวบ้าน
ครับผม
ออสโปเอส
กุ้งสุธิราชมาแล้ว
และณโอกาสนี้พาท่านผู้มีเกียรติมาสัมผัสความพร้อมเพรียงความเพราะพริ้งของทีมงานสอนสุพรรณสามดาวปรบมือดังๆสักครั้ง
พบกับความอลังการและหน้าเวทีจากสอนสุพรรณ
สามดาว
สามดาว
ทางนู้นก็ยังมีพิธีการ
เนื่องด้วย ผู้เสียชีวิตมีพวกพ้องน้องพี่ เป็นนักแสดงหลายๆแขนง มีทั้งดารานักร้องแดนเซอ นะครับ ทุกคนมาด้วยใจ
ขอบคุณคุณเจริญเชิญยิ้มครับคุณต่ายเชิญยิ้มพิธีกรภาคสนามนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวก็คงจะขึ้นมาบนเวทีกลางแห่งนี้ครับ
ครับผม จ้า แดนเซอร์สาวสวยจาก ดาวน้อยซอยบุผา ใช่ไหมใช่ดิ
สว เย้ฮัชชา สอนสุพรรณสามดาวมาแล้วจ้ะ ทีมงานไฟบอลลูนนะครับของพี่ชูนะครับช่วยนำไฟมาให้ทางด้านหลังเวทีด้วยนะครับทีมงานไฟบอลลูนของพี่ชูนะครับผม
คนเยอะครับคนเยอะ
ด้านหลังเวทีนะครับถ้าไม่ใช่นักแสดงตลกนักร้องห้ามเข้ามานะขอความร่วมไม้ร่วมมือนะ อาหารเราได้จัดเตรียมไว้ให้นักแสดงของเราเท่านั้นนะครับ ลุก ทีมงานพี่ชูนะ อขออนุญาต นำไฟบอลลูน มาหลังเวทีด้วยครับ ไฟบอลลูนมาติดตั้งหลังเวทีด้วย นี่คือทีมงานของสอสุพรรณสามดาว นะครับ เราโชว์ความพร้อมเพรียง ต่อจากนั้นฟังหกบทเพลง และพบกับทีมงานมหาหิต นะทั้งวง
อยู่กรุงเทพครับอยู่มินบุรีมินบุรี
แดนเซอร์สาวสวยของสามโรจน์พรจุฬา
วัดสุทธิศาสตร์
นำแดนเซอร์มาได้ยินข่าวแว่วๆว่าป่าชอบ จะดูแลเบี้ยเลี้ยงนะขอบคุณป่าชอบ พระประแดงอาเขตนะครับ ดนตรีบรรเลงบรรเลงโดยอาจารย์ตัง ขอบคุณคุณเบิ้ลละโว
ขอบพระคุณ สอนสุพรรณสามดาว ซึ่งเป็นเจ้าของเวทีและเครื่องไฟ แสงสีที่ท่านเห็นอยู่นี้ มีงานติดต่อได้นะครับ ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบติดต่อได้นะหลังเวที
ปรบมือดังๆสักครั้งครับท่านผู้มีเกียรติครับ ขอบคุณครับ นี่คือความพร้อมเพรียงของทีมงานสอนสุพรรณสามดาวครับท่านผู้มีเกียรติที่รักและเคารพ
และแดนเซอร์นี่เป็นของทีม
จากป่าด้วนพรจุลา
ขอบพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียว
ดาวน้อยจอมบุผานี่แหละนำมา
อ๋อขอบพระคุณยิ่ง
สาวสวยไม่จากกรมศิลปากรเลย
โอ้โหแน่นอนแต่ละคนสวย
ครับ ทุกสวยทุก
เชงกระเดะ
ครับสวยแพ้เมียกู
คนที่เท่าไหร่
มาทำอะไรเนี่ย ก็ขออนุญาตนะประชาสัมพันธ์พูดคุยคุณเจเลก็คงจะทราบ แจ้งให้ท่านได้ทราบกันแล้วว่า
ครับ
การขึ้นไปไว้อะไรนะวางดอกไม้ เป็นครั้งสุดท้ายให้กับคุณโรเบิร์ตเนี่ย
ครับ
อยากให้ท่านขึ้นไปบนเมรุลอย
ฮะ
ขึ้นไปทีละยี่สิบท่าน
ครับก็มีคนคัดกรองอยู่ด้านหน้าครับ
ครับผม
แต่ตอนนี้นะครับพระพิรุณเริ่มจะโปรยปลายเพื่อไม่ให้เสียเวลานะบาน
ก็เรามาฟังกันสักชุดใหญ่ๆจากน้องสาวน้องกิมบวยจากสามดาวด้วยบทเพลงอายแสงนีออนเป็นกำ
เอาจากใครดี ปรบมือครับ
ปรบมือดังๆสักครั้งครับอายแสงนีออนครับ ถ้าไม่ใช่นักร้องนักแสดงนะครับหลังเวทีขออนุญาตให้เป็นนักแสดงเข้ามาได้ทานอาหารกันนะครับ
ฝนมันอยู่โน่นเนอะ เออเนอะ มันอยู่โน่นหมดเลยอะ ตกมืดมาหมดเลยแต่ว่า
ลาแล้วกรุงเทพใจร้าย
ตรงนี้ไม่ตก
หมู่ก็อา
คนเยอะคนเยอะมาก
แส
ตอนนี้นี่กางร่มอยู่ข้างหน้า
งนีออน แสงนวลนวลชวนให้คนคลั่งไคล้ ดูเรื่องวิไล แสนสุขใจ มอง นี่หรือ เขาเรียกว่าแสงนีออนชวนคนบ้านป่าบอนเข้ามานอน ลงแสง พบชายชายชวนด้วยเชิงเจ้าชู้ พาไปเที่ยวดู แสงเลิศรู้มา แข่ง เพลิดเพลินเพลินจิตไม่คิดระแวงสุดท้ายมาเจอสีแสงห้องตกแต่ง โรงแรม กลายเป็น แมงเม่างูเห่าทั่วไป ที่เห็นแสงไฟ นึกว่าเย็นชื่น